สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการ โหลดเพลงในหลังบ้าน YouTube ค่ะ เพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์เนาะนำมาใช้ในคลิปได้ค่ะ เราเข้าไปที่ Google ค่ะ Google ตรงนี้นะคะ กดค่ะ แล้วเราก็พิมพ์ว่า YT Studio ที่พิมพ์ค้างไว้นะคะ ตัวนี้ค่ะ กดค่ะ แล้วเราเข้าไปที่ Sign In นะคะ ตามลูกศรมาเลยนะคะ เราก็ได้หน้านี้มาค่ะ แต่ว่า มันไม่ใช่หน้าที่เราต้องการเนาะ เราก็กด การะบาดออก นี่ค่ะ ถ้าใคร ไม่ได้ขึ้นหน้านี้ก็ เข้าไปกดนะคะ เข้าไปที่ ตรงนี้ค่ะ คลังวิดีโอตรงนี้นะคะ ตามลูกศรมาเลยค่ะ เนี่ยเพลงมาแล้วนะคะ เราก็จะเทสเพลงค่ะ ไม่เอาก็หยุดนะคะ เราก็เลือกเอานะคะว่าเราชอบเพลงไหน อย่างเพลงนี้นะคะ เราชอบเพลงนี้ปุ๊บ แล้วก็กดที่ ดาวน์โหลดค่ะ เห็นไหมคะคำว่าดาวน์โหลดขึ้นมาค่ะ กดตรงนี้ค่ะ แล้วก็ เข้ามากดตรงดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ ตามลูกศรมาค่ะ กำลังดาวน์โหลดนะคะ เดี๋ยว อ้อจะทำ ใน Kinemaster ให้ว่าเราเอาไปใส่คลิปแล้วมันอยู่ตรงไหนค่ะ ตามมานะคะ พอเราเข้ามาที่ Kinemaster นะคะเรากดค่ะ กดโปรเจกต์นะคะ เราก็กดสร้างค่ะ เราก็หาคลิปที่เราจะ ใส่ ตอนนี้เราได้คลิปมาแล้วนะคะ เราก็จะไปกดตรงไหนค่ะ ตามลูกศรชี้มานะคะ เสียงค่ะ ตรงนี้ค่ะ แล้วเสียงมันอยู่ตรงไหน ตรงที่เราดาวน์โหลดมาแล้วค่ะ เราก็เลื่อนลงเลยค่ะ เห็นไหมว่าเป็นโฟลเดอร์ค่ะ กดตรงนี้นะคะ ตามลูกศรค่ะ เราก็เห็นไหมคำว่าดาวน์โหลดค่ะ กดตามลูกศรมาเลยนะคะ นี่ค่ะ ที่เราดาวน์โหลดมานะคะ เพลงจะอยู่แถบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เพลงนี้ค่ะ แล้วกดบวกเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นอันเสร็จ วิธีแล้วนะคะที่เราจะ เอาเพลงมาจาก หลังบ้าน YouTube นะคะ ที่ เราไม่อยากติดลิขสิทธิ์นะคะ เราก็เอามาใส่ในคลิปใน Kinemaster แบบนี้นะคะ ง่ายๆไม่ยากค่ะ คลิปนี้อ้อก็ขอลากันเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ